สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนมาอีกแล้วจ้ามาอีกแล้วเสียงแจ้วแจ้วจาก สาว Pim UDON ทู ยู เค คือเก่าเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้อง เป็นยังไงเนาะสำบายดีบ่ทุกๆผู้คนสำบายดีกันอยู่เนาะจ้าเนาะสาวพิมพ์กะสบายดีเด้อพี่น้องจ้า <laughs> ทางเมืองไทยเฮาเป็นยังไงเนาะจ้า น้ำท่วมน้ำท่วมเนาะดูแลสุขภาพกันทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ เอ่ม ใจเย็นๆเนาะค่ะเนาะใจเย็นๆไว้ดีกว่าใจร้อนเนาะค่ะเนาะคันใจจะคันใจร้อนขึ้นมาแล้วมันสิพาเฮาแย่ตลอดรายการเลยเนาะค่ะเนาะ ความใจเย็นเป็นมิตรที่ดี ต่อสุขภาพเนาะค่ะเนาะ <laughs> สาวพิมพ์มามื้อนี้ก็บ่มีหยังเนาะค่ะเนาะสาวพิมพ์อยากมา ขอบคุณทุกๆผู้ทุกคนพ่อแม่พี่น้องที่ผลักดันสาวพิมพ์เนาะค่ะเนาะมาขอบคุณ สาวพิมพ์ได้ถึงพันซับแล้วเนาะค่ะเนาะพี่น้องเจ้าค่ะขอบคุณเด้อจ้าเด้อสาวพิมพ์กะบ่มีอิหยังมาฝากเนาะค่ะเนาะมีแต่ความรักและความจริงใจที่มอบมาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้สาวพิมพ์กะบ่ได้ลงคลิปหลายพี่น้อง อัน <laughs> จากสิหาคลิปมาแต่ไสมาลงเนาะพี่น้องเจ้าค่ะเฮ็ดงานน้องเอ่อตอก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 ตะวันไปเก็บเห็ดเนาะค่ะไปเก็บเห็ดก็ยังบ่ได้ลงคือเก่านะคะเนาะ อันพยายามสิเรียนตัดต่อคลิปก็ยังไปบ่ทันได้ถึงบ่ทันได้ถึงทางใดอยู่พี่น้องเอ้ยก็เลยก็ปึกคักปึกนี่ <laughs> อันตะลิโตนเจ้าของอยู่เด้บ้านเมืองบ้านเมืองเพิ่นไปฮอดสิใดแล้วเจ้าของยังยังตอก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 อยู่ซ้ำกันแล้วกับเข็มนาฬิกา <laughs> ดีดไปทีละปิ้งปิ้งปิ้งนะพี่น้องเนาะ เป็นจังได ทางอันยุโรปของเฮาเนาะค่ะเพื่อนๆพี่น้องทางยุโรปเนาะค่ะเนาะ อากาศเป็นจังไดเนาะ เย็นลงแล้วไป หรือไผฮ้อนขึ้นแน่ประเทศใดฮ้อนแน่ส่งข่าวมาหาสาวพิมพ์แหน่เด้อสาวพิมพ์สิได้ไปเที่ยว <laughs> ตอนนี้ก็ยังรอเวลาตามเคยนะคะรอเวลาที่จะกลับเมืองไทยเนาะค่ะรอเวลาที่เขาจะเปิด ให้ถูกต้องตามกฎหมายเราสามารถเข้าไปได้โดยที่ไม่ได้กักขังบริเวณเนาะค่ะเนาะโอ้ยเฮ็ดปานอัน นักโทษเนาะพี่น้อง <laughs> คนเฮานี่ก็ได้เนาะนี่แหละเนาะเพิ่นว่าเพิ่นเว้าอันคำเพิ่นเว้าไว้โบร่ำโบราณเนาะค่ะเนาะมันแม่นมาเบิดอีหลีอีหลอ อันยักษ์ที่ถูกสาปแช่งไว้ก็อันถูกปลุกระดมขึ้นมาเนาะค่ะยักษ์ตัวนี้สิแม่นอิหยังเนาะค่ะเนาะ ก็มีตั้งแต่โรคภัยไข้เจ็บเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ ยิ่งยิ่งสิร้ายแรงขึ้นไปเรื่อยๆยิ่งสิร้ายแรงไปหน้าเนาะค่ะเนาะทุกคนเตรียมพร้อมกันนะคะสถานการณ์ ออกจากตัวนี้จักสิแล่นต่ำตัวใดนะคะเนาะยังเฮายังบ่รู้เลยเนาะค่ะเนาะ กะ ทางที่ดีเนาะค่ะเนาะ สาวพิมพ์ว่า ผู้ใดรักษาศีลได้ก็สิดีที่สุดเนาะพี่น้องค่ะ เพราะหยังเพราะมันสิเฮ็ดให้เรา พร้อม ได้ทุกสถานการณ์เนาะค่ะมีสติ ต่อต้าน เอ่อ สู้กับเขาได้ทุกสถานการณ์เนาะพี่น้องค่ะ เอามาหยังนี่ <laughs> มาในเรื่องอะไร <laughs> มาในเรื่องขอบคุณเนาะค่ะ ขอบคุณอันพันซับที่ได้มาเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะแต่ว่าหลักกิโลก็ยังเหลือยังอีกเยอะแยะเนาะพี่น้องนะจะฝ่าเบื่อขี้หน้าสาวพิมพ์เด้อพี่น้องเจ้าค่ะหน้าจั่งซี้ก็ อัน อัน รับรักแน่เด้อรับรักแน่เด้อ <laughs> หน้าจั่งซี้ล่ะหน้าโหลๆหน้าโหลๆค่ะหน้าบ่สวยเนาะค่ะเนาะพอไปวัดไปวานำบ้านเพิ่นได้อยู่ดอกพี่น้องจ๋าอันความจริงใจต่างหาก ที่สำคัญกว่าเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง นั่นล่ะค่ะขอบคุณทุกผู้ทุกคนเด้อจ้าเด้อที่มีความฮักมอบความฮักและความ จริงใจมาให้สาวพิมพ์เนาะค่ะเนาะขอบคุณนะคะ ก็มีหลายๆท่านนะคะที่ส่งกำลังใจหนุนหลังให้สาวพิมพ์อยู่ในตอนนี้เนาะค่ะเนาะกับสาวพิมพ์กับบ่ขอออกสื่อเนาะค่ะเนาะเก็บไว้ใน ส่วนลึกของหัวใจเนาะค่ะเนาะสิ่งใดที่สาวพิมพ์ทำได้สาวพิมพ์จะทำเนาะค่ะเนาะสิ่งใดที่สาวพิมพ์ให้ได้สาวพิมพ์ก็จะให้เนาะค่ะเนาะสำหรับเพื่อนๆทุกคน ที่มีความรักและความเมตตาให้กับสาวพิมพ์มาเนาะค่ะเนาะขอบคุณ อีกครั้งเด้อค่ะเด้อพี่น้องเจ้าค่ะ นั่นล่ะค่ะสาวพิมพ์ก็บ่มีอีหยังเนาะค่ะเนาะก็เข้ามาขอบคุณซื่อเนาะพี่น้องจ๋าขอบคุณอีกเทื่อเด้อค่ะเด้ออย่าลืมเด้อค่ะ แวะเข้ามาหาสาวพิมพ์ก็อย่าลืมกดไลค์ให้สาวพิมพ์นำแน่เด้อค่ะ ผู้ใดที่เข้ามาใหม่ๆก็อย่าลืม Subscribe ให้สาวพิมพ์นำแน่เด้อเพราะสิได้เห็นหน้าขี้ลายๆขี้เลๆต่อไปแล้วค่ะเนาะ <laughs> นั่นแหละค่ะขอบคุณอีกเทื่อเด้อค่ะเด้อบ๊ายบายพี่น้องจ้าบ๊ายบายเด้อค่ะเด้อ พ้อกันเนาะคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะไปแล้ว